มังนะมัสสามิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สะพายกับเงินบ่ว่ากระเป๋าแดงๆ
เนาะ
ให้รักษาความดี
ล้านจะเอามาสร้างบ้านให้
อ๋
อ๋อจะมาสร้างบ้านให้เลย
อืมถ้าได้สิบสองล้านจะสร้างบ้าน
อ สิมาสร้างบนไว้หรอบ่ครับนี่
บนไว้แล้ว
ถ้าได้สิบสองล้านสิ
อ๋อบนไว้แล้ว
เป็นจังไดฝันฝันหรือยัง
สร้างบ้านให้เลย
บอท่านในฝันเลย
มีเลขที่มากหรือยัง
อ๋อ
คุณบอกกันแล้ว อยู่อยู่ข้างล่างเห็นเลขสองว่าสั่นสองยังครับ
เอาเบิ่งดีๆเด้อบอกกันเด้อ
อ่า
เอออย่าตัวกันไหนตัวกันบาปเด้อ
ถ้าเห็นตัวไหนบอกได้ครับผม
เห็นตัวไหน เห็นเลขสองนั่นบ่ อื
เห็นเลขสองบ่แม่
ม
ผมเนี่ยทั้งผีก็เห็นสามหา
เอาสามหายอีกแล้ว
อืม
คนสุรินทร์เลย ตัว เอฟ ซี เจ้าของเด้อเจ้า
สองเจ็ด
ฮะ สองเจ็ดห้าว่าซั่น
สองเจ็ดห้า
โอ้ยแล้วเอ่อเบิ่งสองเจ็ดห้าแล้วว่ายางนี้เฉย อืม
อ่ะต้นเบิ้งกันครับจะได้ถามเพิ่น
อ่ะนะครับ หลายคนกับหลายตัวเลขแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับผมตอนนี้ทุกคนต่าง
เอาที่
เอาเอาเบิ่งครับเบิ่ง
ต่างมามุงดูเลขขัน
ฮะ
เบิ่งอย่าลืมบอกผมนำเด้อ
น้ำมนต์ นะครับผม
ไผสิเฮ็ดจังไดครับ
หากันเอา
ครับแล้วผมบ่ฮู้นำแหละครับ ใช้ใช้ตาฟันหรอผม
นู่นลมพัดไปหมดแล้วไม่จับ
บ่ฮู้บ่ฮู้แน่
อ่ะ
อ่ะเจ้าก็ทายดีเนาะอยู่หม่องไอ้ขันน้ำมนต์นี่ไหม
ครับผมแสดงว่ามีที่เด็ดได้ครับเนี่ย
เอ่อ
ลุ่มขันน้ำมนต์
ไปเอาน้องเขาเบิ้งหน้าราคาเขาเนี่ยเห็น เผื่อ เอฟ ซี มองเห็นนะครับ
อ่า
เห็นเป็นตัวเลขไหมเนาะ เอฟ ซี ของผมนะครับ
โอ้ยยิ่งไปกันใหญ่เลย
ดูไม่เป็นหรอกครับท่านผู้ชมเอ้ย นะครับ
ต้องรอเพิ่นสรุปอย่างเดียวเนาะ
แม่น
อ่ะเดี๋ยวรอเขาสรุปอย่างเดียวนะครับว่าตัวไหน
สายแปดหนึ่งเอามาให้คนสุรินทร์หรอบ่ มีแต่ศูนย์แปดโอ้ยบ่ได้ครับ มือมือ เฮ็ดหยัง ก็จะก็จะติ๊ก หาอะไร ฮะ หาเลขลูกด้วย
หัวหมูจะด้วย
เลขในหัวหมูบ่ มาดูด้วยกัน
เพื่อเพื่อเห็นเลย บอกยายด้วยนะ
ครับผม
ป้าฝันหรอบ่ ฝันบ่
สี่เจ็ดสี่
เอายายดูสิ
อ๋อตัวไหนเนาะไหนเนาะ
ยายดูสิออกอะไร
นี่เห็นนะครับนี่นี่เห็นเห็นเลขสามตัวเดียว
ไหน นี่ นี่นี่นี่
เห็นเลขสามตัวเดียว ตอนนี้ผมมองเห็นเลขสามตัวเดียวนะครับ
อย่าให้มาทั้งพี่
สี่เห็นแน่ปะดิ
นี่มาทั้งพี่มาทั้งพี่ นี่ มาทั้งพี่นี่ชัด
ชัดแห้งบ่
ชัดนี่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  มานี่มานี่มานี่นี่ นี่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  เจ็ด ห้านี่นี่นี่เจ็ดนี่ห้า เนาะ เมียนบ่ยาย
เจ็ดเลขห้า
เออ
เจ็ดห้า
บ่
จ้า
ชัดบ่ประเทศนี่ชัดบ่ไปไปเบิ่งพี่พี่ นี่
เจ็ดห้าบ่
เมนเมน
อ๋อ
อืม
เห็นเจ็ดห้านะครับเด้อท่านผู้ชม เจ็ดห้านะครับผมเลขหัวหมู
หาเบิ่งบักย่างชัดเลยแดงจึงๆเลยนั่น
อืม
นี่นี่มาดูมาดูทางนี้นี่เอาเข้ามา
เจ็ดห้านะครับ
นั่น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 ผมขอให้
เจ็ดปี
เห็นเลขใดก็แม่บอกแห้งๆครับเห็นตัวใดครับบอกแห้งๆครับ
หัวหมู นี่
หัวหมูเห็นเป็นเจ็ดห้าเพิ่นว่า
ชัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งนั่งสามเจ็ดห้า
สามสามเจ็ดห้าป่ะครับแม่
ข้างล่างเลขสามข้างบนเลขเจ็ดห้า
อืม
นี่ดูอย่างนี้เห็น
แสดงว่าเลขหัวหมูในพิธีวันนี้สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้าเด้อครับเด้อท่านผู้ชมนะครับผมสามเจ็ดห้านะครับผม
สามเจ็ดห้า
เลขในหัวหมูเลขในหัวหมูสามเจ็ด
สามเจ็ดห้านะครับ
นี่จะมากินยังไง
นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมก็คือเลข สรุปเลขวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขที่ ทำพิธีแก้บนคนที่ถูกรางวัลหกล้านนะครับผมที่หลุมฝังศพโบราณกระดูกโบราณครับผมที่อำเภอลำดวนนะครับ
มีอยู่ใบเดียวจ้า
มีอยู่ใบเดียวนั่นน่ะโอ้แต่มันมีสองก็
เสียงคนที่ถูก
โอ้ยถ้ามีสองก็สิได้ สิบสองหุ่นแล้วงวดนี้แหละสิเอาสิบสอง
งวดนี้
นี่ละมันมีอยู่นี่ละใบเดียวนี่นี่มันมีอยู่ใบเดียวนี่ตัวอย่าง
โอ้ตัวนี้เลยนี่นี่แหละตัวนี้แหละใบเดียวนี่นี่นี่บ่ตัว บ่ตัวเพิ่นว่า นี่แหละใบนี่ ใบที่เพิ่นได้โชค
นี่เลยบ่
อืม หนึ่งใบหกล้าน หวย
มาพังนี่นะ ให้ผมเบิ่งน้ำแน่
ให้ทั้งหลังเส้นอีหยังไว้นี่
บ่ได้เส้นอีหยังไว้
บ่
เออเลขก็โยตะเลิงฉลากเลยเนาะ
ไปแล้วแต่ว่าดึงแต่ว่าดึงอันนี้มาไว้
ดึงดึงไว้
ไว้
ในในในขณะที่เจ้าของฮู้ว่าถูกรางวัลนี่ดีใจบ่
ก็ถามว่าดีใจบ่ก็ก็ดีใจอยู่แต่ว่าบ่ถึงกับตื่นเต้นบ่ถึงกับว่าอ่านห้องจังซี่จังซั่นนะเพราะว่า
เพิ่นมีสติอยู่
มีสติอยู่เพราะว่ายายอันไปเก็บเห็ดทั้งป่าปุ่นป่าคะน้าเนาะวันนี้
โอ้บ้านคณะเพิ่นนะ
จ้าซื้อซื้อเลขซื้อไว้โดนแล้ว
โอ้สะพายกระเป๋านี่เลยไปเก็บเห็ดพร้อม
กระเป๋ามันขาดวันนี้ข่าวซ่องจอมไปซื้อกระเป๋าใบใหม่กระโจกออกมาแล้วก็
โอ้
มันเห็นลอตเตอรี่ใบหนึ่งอยู่น้ำกระเป๋า
โอ้
ก็อยู่ข้างหน้าเขาขายลอตเตอรี่สิเลยก็เบิ้งเบิ้งนั่นเบิ้งนี่เบิ้งนั่นเบิ้งนี่เอ้าคือมันถูกรางวัลตัวนี้
ถึงรางวัลที่หนึ่งด้วยบุญโตเลย
บ้านนี้ก็ไปสร้างเขากินกับลอตเตอรี่ก็ไว้ในกระเป๋าคือเก่านั่นแหละ
ครับ
อันไปบอกอันแม่ค้าว่าแม่ค้าตัวลอตเตอรี่ให้ยายแน่
อืม
อืม
อันแม่ค้าว่ายายเขายังไม่จับลอตเตอรี่ไปตรวจเลย
อืม
หนูเฮ็ดกับข้าวให้ยายก่อนเด้อถ้าหนูตรวจถ้ายายเจอรางวัลที่หนึ่งหนูขอพันหนึ่งยายให้ไหมให้อีหลายายให้เฮ็ดจังไดยายก็ให้
อืม
อืม
มาตรวจพ่อเพิ่นก็ยื่นซันเนาะเพิ่นว่ายายยายถูกรางวัลที่หนึ่งนะหนูก็นั่งกินข้าวเฉยโดยที่ว่า
อืม
ยายเดี๋ยวหนูจะช็อกแล้วทำไมยายยังทำใจได้ก็บ่เป็นหยังก็เฮาฮู้แล้วว่าเฮาถูกเนาะ
เออแต่ก็ให้คนตรวจเพื่อความมั่นใจ
นั่นเลย ให้ตรวจเพื่อความมั่นใจ
อืม
ขี่รถมาแต่ช่องจอมมาหอดเหือนมีคนอยู่บ้านนั่นคนนึงเขาไปน้ำกันนั่นแหละ
อืม อืม
เขาก็ขี่รถมาส่งหอดบ้านขยันเป็นอย่างน้ำทางนะ
อืมอืม
บาดเขามาหอดเหือนแล้วเขาไปเหือนบ่ถือ
ก็ไป <laughs> เขาตื่นเต้น
เขาเขา เขาดีใจแห้ง
เขาดีใจกว่าพูดถึง
วันนี้เฮาบ่เป็นหยัง
ครับ
แล้วก็ถืออันใบโพยที่เฮาซื้ออันตรวจนั่นแหละ
ครับ
ก็แปะวันตัวหีแมนบ่เขาว่าเขาว่าก็เป็นแมนบ่ตรางวัลเอ้ยนี่รางวัลที่หนึ่ง
อืม อืม
เฮ้ยจื้อเต้กี่ก็เนาะโดยที่มันนึกยึงเนาะ
เออ
พอแต่ละมือโตสนกี้ทำอะไรไม่ถูก
อืมอืม
ในครูเองก็โตไปขึ้น
จากจากไอจากภูเขามา
ไปแจ้งความเนาะ
ฮะ
อืม
จ้ะ
จากภูเขามามาดีใจอยู่เฮือน
บอกเขาคนอื่นเขา
อ๋
คนอื่น
ดีใจ
อ
เขาดีใจแต่ย่าอยู่ซื่อๆ
เจ้าของเจ้าของบ่ดีเลย
เออ
เออ
เออบ่ตื่นเต้นว่าเฮ็ดหยังเลย
ก็บ่บ่ตื่นเต้นบ่เป็นหยัง
ครับ
ก็ถือว่า เหมือนเหมือนเหมือนเขาทำให้เรารู้ว่า
อืม
เรารู้มาก่อนนะแต่
อืม
แต่ว่าเราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริงเนาะ
ครับ
นั่นแหละ
เลขเลขที่ได้มา ฮะเขาได้มาแบบไหนครับเลข
เมื่อนั้นก่อนที่ซื้อประมาณวันที่สามหรือวันที่สี่นี่แหละ
ครับ
ครับ
อันสินขาดวันวันสินขาดเมษาเนาะบัดนี้ทางนี้สิเคยเอาคู่เอาคู่เฮ็ดใบสีถวายคู่เอาคู่เอาเอาพระลงมาอาบน้ำสีหน้า
ครับ ครับ
ครับผม
บัดนี้ก็สิเอาขึ้นหิ้งใหม่
อืม
บัดนี้ก็เลยว่า ไปนอนเบิ่งโทรทัศน์ก็ได้ยินเสียง เสียงคือคล้ายๆเขาเว้านะ
อืม
ครับ
เว้านับเลขเรียน
ครับ
อืม
สองศูนย์ ห้าหก
อืม
เก้าหนึ่ง
อืม
แต่ที่แต่มาหาไหนห้าตัวข้างหน้ามันมันถูกแล้วแต่ไอหนึ่งไม่มีมันมีศูนย์
อืม มันมีศูนย์อ๋อ
ก็เลยว่า ศูนย์ก็เอาไปไม่มีนี่
อืม
เอาข้างเคียง
อ๋
อืม
ว่าอย่างนี้
อ อ๋อยังหวังรางวัลข้างเคียง
ก็คือหาหนึ่งไม่ได้แล้วก็ต้องเอาข้าง
เออเออ
โอ้แสดงว่าบอกถึงทั้งหกโต้เลยตัวนี่
เคียง นั่นเลย
ครับ
ก็ไปหาดูแผงไม้อื่นอีกก็ไม่มี
อืม
มันมีแค่นั้นเลย
ครับ
หาเก้าสองอีกหาไม่มี
อืม
จะเอาข้างเคียงว่างี้ที่หนึ่งมันไม่มีแล้ว
จะเอารางวัลข้างเคียง อีหยังก็เลขหกโต้ยังสิจำได้บ่หนึ่งอีหยังก็สอง
จำได้หมดน่ะที่เขาบอกน่ะ
สอง
บ่
ในหูน่ะ
บ่
สองศูนย์ห้า
เขาบอกว่าสองศูนย์เขาเหมือนเราได้ยินว่าเขาเขาเขียนเลขแล้วเขาพูดนะ
อ๋ออ๋อ
สองศูนย์ห้า
อืม
หกเก้าหนึ่ง
อืม
เลขที่เขาให้นะ
เขาให้
จ้ะ ทีนี้เราไปหามันไม่เจอ
อืม ไม่เจอไปเจอ
มันเจอศูนย์
เจอเก้าศูนย์
จ้า
เก้าศูนย์
เลยได้รางวัลที่หนึ่งเลยทีนี้
นั่นแหละก็ในใจคิดว่าข้างเคียงไม่ได้คิดว่าที่หนึ่ง
แล้ว แล้วแล้วคนคนมากระซิบบอกนั่น
อืม
หูบอกว่าเป็นไผครับ
ก็ไม่รู้ว่าถ้าได้ยินเขาจะได้ยินอย่างนั้นแหละ
โอ้
เออถ้าว่า
ได้ได้ยินบ่อยไหม
จะถามว่าบ่อยไหมก็บ่อยแต่ส่วนมากก็สองตัวสามตัวอะไรประมาณนี้นะ
อ๋อ
งวดงวดงวดนี้นี่มันมันมันจะได้ไหม
งวดนี้ยังยังไม่ได้พักผ่อนเลยพี่น้อง
พี่น้องหลายโพด
ในบ้านทุกวัน
ผมมาแล้วเมื่อกี้นะ
เออ เออ
พี่น้องมาหลายโพด
พี่น้องหลาย
พี่น้องทุกวันตั้งแต่
เลยบ่มีเวลาพักผ่อนเลยบ่มีเวลาฝันเลย
จ้า ก็
อืม
บางทีเนอกเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วยังเขายังอยู่ในบ้านเราเลยนี่นะ
อืม เลยบ่ได้นอน
จ้าก็เลยไม่
เฮ็ดเฮ็ดบุญเอาหยังเฮ็ดบุญพอได้มีวาสนาจังสีแน่
บ่ได้เอาหยัง
อืม
คืออันพอ
สาธุ
พอเล่าอันเฒ่าแล้วแล้วเราบ่สำบายบ่อยเนาะ
ครับ
อืมอืม
ครับ
บัดนี้น้องปลูกบ้านเอาไว้
ครับ
อืม
ปลูกบ้านเอาไว้บ่ท่านได้แล้วบ่ท่านได้ปูกระเบื้อง
ครับ
อืม
บัดนี้เลยว่าเห็นเพิ่นแนมจังซี่ซั่นโอ้ยสงสัยเอาจองบานดีกระเปียกทำไมเมียนกระเบื้อง
อืม ครับ
อืม
พูดอย่างนี้แหละภาษาเขมร
เอาแปลแปลหน่อย
อืม
ก็ว่าสงสัยพ่อนี่อยากอยากอยู่บ้านหลังใหม่ที่ปูกระเบื้องแกเคยอยู่แต่
อืม อืม
อืม
บ้าน
อืม
บ้านบ้านไม้
ครับ
อืม
อ่าก็เลยว่า พ่อยกมืออย่างนี้ด้วย
อืมอืมอืม
ครับ
ให้หนูถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนเดี๋ยวหนูจะมาปูกระเบื้องให้พ่อ
อืม อืม
อืม
ก็คือประการแรกคือจะไปทำบ้านให้พ่อก่อน
อืม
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 ถึงหกล้านนี้
อืม
จะไม่ได้อะไรก็จะให้ได้บ้านให้พ่ออยู่ก่อน
อ๋อจะไปทำบ้านให้
อื
อืม
พ่อก่อน
จ้า
ม
อยู่บ้านไหนก่อนนี่
พ่อแกอยู่ธรรมราช
ธรรมราช
จ้า
อืม
แต่
ครับ
พื้นเพแกเกิดอยู่ลำดวนนี่แหละ
อ๋อครับ
จ้า
อืม
แต่แกไปอยู่ธรรมราช
อืม
จ้าแต่แม่แกเสียแล้ว
อืม
ครับ
ก็เลยว่าตั้งใจแล้วเนาะ
อืม
ครับ
จะต้องทำให้สำเร็จก็เลยว่าตั้งใจว่าจะเอาสิบสองล้านจะได้มาทำบ้านตรงนี้ให้เขา
อ๋อครับสาธุ
อืม
ก็ไม่รู้ว่า
สาธุ ขอให้ได้สิบสองล้านเด้อ
จ้าก็ไม่รู้ว่าบุญวาสนาเราจะทำถึงแค่ไหนเนาะ
ครับผม ครับ
ครับ
จ้า
ครับผม
ก็ให้ คนที่มาณที่นี้ก็ให้มีบุญกุศลด้วยกันเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
บุญบารมีพาส่งไม่ว่าแต่ใครก็แล้วแต่จะมีมากมีน้อยเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
จะมีโชคมีลาภกันทุกคนเลย
ครับ
ก็คือยายก็คงไม่มีอะไรให้มากมายเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
นอกจากคำว่าขอให้โชคให้ลาภแก่ทุกคน
ครับ
ครับผม
เนาะให้มีโชคมีลาภด้วยกันที่ได้มาร่วมณที่นี้ด้วยกันเนาะ
ครับ
แล้วก็
ครับมาร่วม
จ้า
คน
ทำบุญ
แม่
ที่อยู่
เนาะ
จ้าจ้า
ทางบ้านด้วยเนาะ
แม่แล้วแล้วเลขที่เนี่ยอยู่ในหัวหมูเขาเห็นกันเป็นสามเจ็ดห้าแม่ว่าเลขสวยไหม
จ้า อันนี้แม่ยังไม่รู้พ่อแม่ยังไม่ได้สัมผัสในจุดตรงนั้นเนาะ
อืมด้วยสงสารแต่เขาเห็น
อ๋อครับ
จ้า
กันทุกคนเลยที่มาในงานเห็นเป็นสามเจ็ดห้าในหัวหมู
ไม่รู้แต่แม่ซื้อไว้แล้วเจ็ดห้า
อ๋อ
แม่ซื้อไว้ได้เจ็ดห้า
จ้า
เหลือแต่เจ็ดห้านะครับผม
จ้า
คือคือได้คือได้ไปซื้อเลขเจ็ดห้าครับ
เจ็ดห้านี่มันซื้อมาพร้อมกันกับเก้าหนึ่ง
อ๋อ
อืม
อ่าทีนี้มันเก้าหนึ่งมันไม่ออกมันมาออกเก้าศูนย์แต่เจ็ดห้าของแม่มันยังอยู่
มันยังอยู่
อ๋อ
จ้าแม่ก็เลยซื้อไว้
เจ็ดห้า
ซื้อไว้แล้วคู่หนึ่ง
อืม เจ็ดห้าแนวทางงวดนี้นะครับผม
แม่ ตอนนี้แม่บอกไม่ได้ไอ้เลขหก
บอกไว้
หนึ่งมิถุนายน
ตัวเนาะพระอาจารย์เนาะ
อืม
โอ้
ใกล้ๆวัน
นั่นแหละ
แสดงว่าเดี๋ยวใกล้ๆวันนี่ผมขออนุญาตมาตามได้ไหม
ก่อน อืม
บ้านบ้านอยู่ตรงไหนครับ บ่งปันเอฟ
คงหาไม่เจอหรอกนู่นอยู่
ซี
ผมหาไม่เจอหรอกอยู่โอ้ไปไป
แต่บนเขานู้น
อืม
เก็บเห็ด
<laughs> ไปเก็บเห็ดอยู่บนเขาไปนอนทีละสิบ
แล้ว
ไม่ผมจะมาเยือน
คืน อาทิตย์หนึ่ง
โอ้จะไปนอนอยู่ด้วยเลย
ยังไงก็ไม่เจอเพราะนอนอยู่นู่น
เออทำยังไงก็
แล้ว
ถามญาติพี่น้องดูด้วยดูได้เลย
ไม่เจอเวลาผิดมามันโทษอีก
แล้วแล้วแม่แม่ชื่ออะไรครับโทษนะครับ
ใช่ใช่เป็นจริง
ชื่อจริงก็ชื่อนางเลน
แม่
นามสกุลจารัตแต่ชื่อ
เลน
นางเลน
เล่น
แต่ชื่อเล่นเขาจะเรียกว่าอาจารย์น้อย
อาจารย์
อาจารย์
เอาแสดง
น้อย
น้อยอ๋อเป็นอาจารย์เนี่ย
ว่าเป็นอาจารย์นะเนี่ย
จ้ะ
อาจารย์น้อย
เออ
แม่ชื่ออีหยังนี่คือขยิบขยิบขยิบเลขนี่ชัดแท้
เขามีครูอ๋อ
เล่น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 
นั่งเล่นเจ้ามือไฮโล
ไม่รู้
แต่ก่อนเขาเล่นแต่ไฮโล
แม่บอกได้แค่นี้แหละ แต่
ครับ
คน
อืม
เขาจะเรียกว่าอาจารย์น้อย
อาจารย์น้อย
จ้ะ
ฝากฝาก
อืม
เอฟ ซี ผมหน่อยว่า ซื้อลอตเตอรี่ยังไงถึงจะได้มีโชคมีลาภ
<laughs> แม่เออฝาก เอฟ ซี หน่อย ถามว่าในใจแม่เนาะถ้าถ้าจะทำอะไรแม่อะ ใครจะเห็นใครจะว่ายังไงก็ช่าง
อืม
เราทำในสิ่งที่เราพอใจทำแล้วเรา
ครับ
ใช่ครับ
สบายใจ
อ๋อ
แล้วทำบุญเราไม่ต้องว่าทำไอ้นี่ไอ้นู่นไอ้นี่งั้นไม่ต้อง
ครับ
ทำแล้วก็ทำไปเลย
ครับ
ครับผม
ทำแล้วสบายใจ
จะทำแล้วสบายใจ
อืม
ถ้าทำแล้วไม่สบายใจอย่าไปทำ
ครับ
อืม
แล้ว
ทำ
แล้วอาจารย์เรียนเชื่อไหมว่าก่อนที่จะถูกรางวัลนี่
สัต
คือมีการอธิษฐานว่ามีวัตถุประสงค์คืออยากจะสร้างบ้านให้พ่ออยู่
พ่อจ้ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เชื่อไหม
อืม
เชื่อ
เชื่อ
ไปแล้วเจ็ดห้านี่ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวเดียวตัวเดียว
อืมอีกตัวหนึง
ให้ผมเนี่ย
แม่แม่บอกได้แค่นั้นแหละบอกว่าแม่ยังยังเจ็ดห้าตัวเดียวคือยังไม่ซื้อ
อืม
ซื้อแล้วแต่ว่าคือเลขที่ตอนแม่ซื้อน่ะ มันมีอยู่สองตัวเนาะ
ครับ
อืม
ทีนี้มันยังเจ็ดห้ายังไม่ยังไม่ออก
ครับ
อืม
แต่ไม่รู้ว่า เขาจะให้แม่ตอนไหนนะ
ครับ
อืม
โอ้แสดงว่านี่วันที่เท่าไหร่
ห้า
ยี่สิบเก้าวะ
อืม
ครับ
ได้มาเจ็ดหาโอ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ดห้านะ
เจ็ดหา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
ก็ดีใจแล้วล่ะภูมิใจแล้วล่ะครับ
อ่ะโอเค
เจ็ดหาครับท่าน
บอก
ครับผม
ผู้ชมเจ็ดหาเนาะ
เอฟ ซีแล้วแหละ
ครับ
เจ็ดหา
แต่ว่าขอ
ผม
เขียนเอาเขียนเอาครับท่านผู้ชมแอดบอมี่
สามโต้บ่ทันบอก อ่ะบ่เป็นหยังครับบ่
นะ
จ้า
ครับผมครับขอบคุณ
เป็นหยังอ่ะขอบคุณแม่น้อยหลาย
ครับขอบคุณ
ค่ะ
คุณแม่ครับผม
หลายๆ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
แต่เนาะ